ข้อยคือเห็นเป็นเลขสาม
อืม
<laughs> ธูปบ่ทันมาข้อยเห็นเป็นเลขสามเลยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้
อือ อืม อืม ควันตา
ฮะเอ้ยพุ่นน่ะเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
เลขสองด้านบ่
ฮะ
เลขสองด้าน
ข้อยเห็นในตาข้อยนี่ล่ะข้อยเห็นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ อืม
ข้อยก็เลขคนบ่มักอะเลขคนบ่ซื้อ
อืม
สอบออกเด้อคนบ่ซื้อเลขบ่แซ่บ
อือเลขบ่แซ่บเลขบ่ดูด เลขบ่จูดจานหัวใจ
เจ้าเด้รถไถเจ้าน่ะเด้
อืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งที่เจ้าได้ห้าแสนนั่นน่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
นี่เด้
ก็ออกตัวเก่าตัว
แม่นบ่ปู่ มีรถไถบ่ปู่ เลขน่ะ
เคยได้ห้าแสนนั่นล่ะ
อืม ปู่เอ้ย ย่าเอ้ย โชคหมานอยู่ไสน้อ หล้ามันแฮ่งปึกแฮ่งหนาเดะ
มันน่ะมันอยู่ในธูปนี่ล่ะ
อา
พุ่นน่ะเจ็ดเจ็ดอีก
<laughs> เจ็ดเจ็ดเลขล็อก
<laughs> ข้อยบอกว่าข้อยคือเห็นเจ็ด <laughs> ถ้าข้อยหัวจะน้ำตาแตกน้ำตาแตนนะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งจิมาข้อยว่า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะรถไถเคยได้เนาะ
อืม อืม
สิวนมาให้คือเก่าเพิ่นเคยได้
ฮะ
เคยถูกบ่
แม่
ระวังเด้อเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันเด้อนั่นน่ะ
อืม ยังบ่มีเงินส่งฮอดรถไถน่ะ ทั้งรถไถทั้งรถเกี่ยว รถปิกอัปก็เข้าศูนย์
นั่น เจ้า มันสิมาตามเจ้าว่าเจ็ดเจ็ดหนึ่งแหม
อืม
เจ็ดเจ็ดกับสิบสี่
โอ้ ขันมา ขอยันมา มาหกเจ็ดประจัก หกเจ็ดเก้าเจ็ด
ไอ้ที่ก็มองเห็นตัวใดล่ะ
เห็นตัวใดเพิ่นก็เห็นเจ็ดเจ็ดคือข่อยนั่นน่ะ มาหกเจ็ดเก้าเจ็ดก็คัก เจ็ดเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดเก้าจั่งซี้บ่
อืม
มาที่นี่เจ็ดหกหนึ่งก็คือเด้
อืม
เจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ โอ้ยอย่าไปตีปริศนาหลายเถอะ นั่นน่ะ ตอนนี้จักเป็นตัวใดมา ก็คือบ่เห็นแถบัดที่นี่
อืม ปู่เพิ่นว่า อืม เพิ่นหันหน้าก็สิไปนำนี่เพิ่นว่า อืม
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 สิให้บ่ละทรัพย์มื้อนี้
ให้
บ่น่ะ
ถูกใจแล้ว
คือใจเนาะเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ
อืม ถูกใจ
เขาเลย
เขาลอกเลย เจ็ดเจ็ดศูนย์
ถูกใจแล้ว อั่น เห็นหน้าเห็นตาทั่วหน้าทั่วตาแล้ว อืม
<laughs>
มาโฮมกันแล้วว่าซั้น บ่รู้คือกันว่าเจ้นี่เป็นผู้จั่งใดมาแต่ว่าได้มาโฮม อืม
อืม
เป็นลูกเป็นหลานคือกันแหม อืม
สาธุ
ได้มาโฮม
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อปู่ย่าเด้อน้องจาจาพารวยฝากเนื้อฝากตัวให้เป็นลูกเป็นหลานนำเด้อ ได้มีบุญหลายสายยาวได้มาให้ร่วม ไหว้นำเพิ่นเนาะ เพิ่นจองมา
โอ้ข่อยเห็นแต่เจ็ดเจ็ดเท่านั้น ซุมนั้นกลายเป็นศูนย์หมดแล้ว
อืม
เห็นบ่ ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
อืม เจ็ดเจ็ดศูนย์
ซื้อขึ้นซื้อลง
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ
อา ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
นะคะ ศูนย์อีหลี
อืม
เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะ ไม่ฉะนั้นเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ เพราะว่าเพิ่นให้อยู่นี่นะคะ รัฐบาลไทยบ่พลาดนะคะ เจ้าของเพิ่นบอกว่าซื้อขึ้นซื้อลงเอานะคะ เห็นบ่บ่มีซ้ำนะบ่กลายเป็นศูนย์เลยเห็นบ่
บ่มีเลยบ่
อืม
เจ็ดเจ็ดเท่านั้น
เจ็ดเจ็ดได้แต่สองตัวเห็นแค่สองตัว
ยากหยังคันเบิ่งยากก็สองเจ็ดหนึ่ง
บ่มีเลยนะได้แค่สองอัน
เพราะว่าตีสอง
ได้แต่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดก็เป็นสองเจ็ดได้
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสองตัวแม่นบ่ก็เลยว่าเป็นเจ็ดสอง
นะคะ
เจ็ดสอง
ตอนนี้
สอง
สองเจ็ดก็ได้
คือเจ็ดเจ็ดได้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 แค่เจ็ดเจ็ดนะคะนะคะเพราะนั้นนะคะ
สองเจ็ด สองเจ็ดหนึ่ง
ได้แค่เจ็ดเจ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ สวัสดีครับแนนตี้สุดหล่อ พุ่นน่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ให้ช่วยผมสักคนมั้ยล่ะ
<laughs> นะคะ ได้แค่เจ็ดเจ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ นะคะเจ็ดสองโตค่ะ พี่น้องนะคะ เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ นะคะ เห็นชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ นะคะ แคปแคปเอาไปซูมดูนะคะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ อ่านะคะ ทางนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จินดาหันหน้ากล้องทางนี้ด้วยนะคะ เอานะคะ
เจ้าจำนะมือมือเราจุดมันแตกสามตัวเห็นบ่
อืม
ที่กันข่อยอันกับเจ้า
แม่น
ตอนที่ไปหน้ามื้อนั้นก็ได้
แม่นนะคะ
ถูกติถูกข่อยฮ้าวพวงแม่นบ่
เจ็ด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 ศูนย์นะคะ
พวงมาลัยได้
เห็นไหมคะ
พวงมาลัยได้เอาออกจากเบิดเลยออกเบิดเลยยายจินดานี่แล้วมื้อนั้นก็ได้
แม่น
ในพวงฮ้าวพวงมาลัยห้อยถิ้มเจ้าได้ผล
ห้าวพวงมาลัยถิ่มนะคะ
เลขแตกสามตัวตรงเลย
เลขแตกสามตัวเจ็ดก็พอแล้วนะคะ เห็นแต่เจ็ดสองตัวนะคะ พี่น้องนะคะ เอานะคะ วันนี้นะคะ นะคะ เลขเบิ้ลแล้วก็เลขอันนะคะเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะ
เบิ่นแล้วก็อั้น
เบิ้ลแล้วก็อันนะคะ พี่น้องนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ ได้แค่เจ็ดเจ็ดเองนะคะ อย่าลืมนะคะเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะตัวอื่นไม่เห็นเลยนะคะ
งวดนั้นมันได้ งวดนั้นมันได้สี่สี่สองเนาะ
อืม
ตรงเลย
นะคะ ตอนนั้นนะคะ เจ๊จินามาขอนะคะ ได้สี่สี่สองนะคะ แตกสามตัวนะคะ วันนี้ได้สองตัวเองนะคะเจ็ดเจ็ดนะ
รัฐบาลเนาะ
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
รัฐบาลวันที่หนึ่งเนาะ
รัฐบาลวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะจะมาขอมือนี้นะคะ
ค่ะ
เจ็ดสองเจ็ด
อยู่ในนี่ปังแห้งนะคะ
สาธุ
เพิ่นให้แค่แค่เจ็ดเจ็ดเท่านั้นนะคะ พี่น้องนะคะเอานะคะ วันนี้สุดปังเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้มาขอให้แล้วนะคะ เพราะว่าเจจินาเคยมาขอน้ำเพิ่นแล้วมันแตกสามตัวนะคะ พี่น้องนะคะเมื่อนี้นะคะได้มีโอกาสได้มานะคะ ได้แค่เจ็ดเจ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ ได้แค่เจ็ดเจ็ดเองนะคะ เอาวันนี้ขอให้โชคๆมันหมานดำรำรวยเบอร์สุขสุขคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับทรัพย์นะคะ พี่น้องเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะบ่แม่นว่าซื้อแต่เจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งหนึ่งบ่เอานะคะเอาตายยังเกียรติเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เออเฮ้อนะคะ เอาวันนี้นะคะสอยดาวนะคะ ดาวมีแค่ดาวเดียวเองนะคะเก้าสามหนึ่งจัดไปวันนี้ขอให้รวยนะคะหนึ่งหนึ่งมาเลขหนึ่งหนึ่งมาเลขรถผู้ว่านะคะเจ็ดเจ็ดก็เลขรถผู้ว่านะคะ พี่น้องนะคะเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะเป็นเป็นเลขอันเบอร์เลยนะคะ เอาวันนี้ขอให้รวยๆปังๆนะคะเจ๊จินาจะขอตัวแล้วนะคะ จะไปกลับบ้านไปนอนนะคะบอกว่าจะเถอะฮอดบ้านจะม่วงนะคะ ในคลิปนี้ก็รวยๆปังๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ เจจินดา
อ่า
ท้ายนี้น้องจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง
ไป
สวัสดีค่ะ มีเจจินดาร่วมนำค่ะมื้อนี้
มันดึกแล้ว เอา
สาธุค่ะ
ไทยเอาได้ไหมยายเตี้ย